มันตัวอะไรวะ
เฮ้ยใครเขาคำรามวะ
เจอคนมันชื่อมันมันอยู่ประเทศอะไรนะไอ้เฮียเนี่ย
อเมริกาใต้
ไม่ใช่
แอฟริกา
เออมันอยู่ทวีปแอฟริกาจำประเทศไม่ได้เทโจ
เคโย
เอ้ยอันนี้ไอบ็อกใช่ปะ
ใช่แบบ
มึงอยากกินอาหารที่กูทำปะ
ได้เลยจัดมา
Let's go.
Let me cook
ไม่เล่นแล้วอ่ะโอเมนที่มึงว่านั่นน่ะกูว่ามึงว่าฝั่งนู้นเสมอปะวะ ดูเวลไปดิ
ถ้ามันยิงแปลกๆอะทำไมปะ
กูว่ามันเสมอปะวะ
ไม่หรอก
ไม่เสมอกระโปอ่ะ
เพิ่งเล่นเพิ่งเล่น
เพิ่งเล่นเขาเพิ่งเล่นเว้ยแล้วเวลเนี่ยยังน้อยๆอยู่ไง
เออ
กูเนี่ยกูเนี่ยเพิ่งเล่นของจริงไอ้เหี้ย
เอาละปัญหาละ
ว่ามาครับ
ตัวนี้เล่นยังไง
ไม่รู้กูก็ไม่รู้เขาใหม่
อี คิว ซี X
I like the
เออ อี พี ซี เอ็ก อะ
but we should probably grab the spike.
กูใช้ติ
Hello. เว้ยลืมปรับ scope ไอ้เหี้ยกูกดคลิกแม่งไปคลิกแบบ double ให้ double อีกต้องมาเปลี่ยนคลิก
Refreshing.
แล้วเดี๋ยวกูสแกนให้กูสแกนให้
Locating targets.
กด Q กด
ตัวไอ้เหี้ยเนี่ยแมลงสาบเหรอ
สแกนไงเพื่อนสแกนสแกนสแกน
สแกนพ่อมึงกูแดก
ซ้าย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 
All missiles away.
เด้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 ยิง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 ครบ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 
Spike planted. Light munition.
เฮ้ยกูมันต้องกดคลิกขวากูลืมโอ้ยกูกูคนกลางไอ้เหี้ยแมงวันต้องบินตอมหน้ากูไอ้ตัดเจ็ดแม่มองไม่เห็นเลยตัด
No peeking.
ไอ้น็อตเป็นอีกห้าสองสวยไอ้น็อตคุกแล้วเว้ยไอ้มอสจะมาเบิ้ล
One enemy remaining.
ซ้ายซ้ายซ้าย
เอา เอฟ เค
I am not cleaning this up.
เหี้ย
เข้าหัวเลย
Spike down A.
Viper Viper เก่ง Viper เก่งเพื่อนมี Sheriff นะ
Here.
ตกมี Sheriff ไอ้น็อต Sheriff ฟรีต้องศพกูโอ้โหเฮียแม่งโคตรเฮียแต่แม่งวิ่งยิงไอเพลงหาย
แบตหูฟังหมด
Gun here.
มันมาแล้วไอ้คุย
กูก็บอกอยู่มันแบตหูฟังหมดไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยซ้าย
ลูกหายไปเลยอะ มาเดินมาเลยเว้ยไอ้
มาแล้ว
ดวนดวนดวนไอ้อ้วน มันดันมาแล้วอ้วน
ด่าเองทำไมอ้วนก็อ้วนเหมือนกันนี่เหี้ย
เออ
ข้างบนข้างบนบน หลังมึงอะหลังมึง
Last player standing.
ไอ้เพ
Spike down A.
กูก็นึกก็บอกว่ามันอยู่ข้างบนกูก็หัน
ก็อยู่ข้างบนไงแต่มันลงมาแล้ว
thirty seconds left.
เว้ยกูคิดว่าอยู่ข้างบนแบบตรงนี้ตรงนี้อย่างนี้
Make peace with yourself before you pull the trigger.
จุดได้ เด๋ข้างบนไหนอะ
ไอ้ควยไอ้เพลงมันอยู่ตรงนี้
Judge you.
ไอ้สัตว์แล้ว
ข้างบนข้างบนข้างบนไหนล่ะ
ไม่แล้วมึงจะมึงจะขึ้นไปมองนี่เหรอกูถ้ากูบอกเนทก็คือเนทที่แต่มันอยู่ข้างบนนี้บนหัวมึงเพื่อน
ไม่ชอบไปจะไป ทำให้กูกาก
โอ้ยเยอะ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 
ใครมันบังกูไว้เหี้ย
แต่กินสวยดีเพื่อนขอแล้วกัน
เมื่อกี้ใครมันบังกูไว้สัตว์
เป้ไม่ใช่แล้ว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 
มันยิงโดนกู
ไม่ใช่
หลังเข้า
โอ้กูยิงไปเจ็ดยิงไปเจ็ด
Spike down B.
Bye. My ult's ready.
โอ้ยิงไม่โดนนี่อ่ะ
จังหวะยิงนั่งก็ได้ป่ะ แบบพวกแบบไม่ใช่ปืน
Welcome to my world.
เป็นมันยินดีต้อนรับสู่โลกของฉันแล้ว
เฮ้ยมึงดูกู
เอ้า
กูจะสุ่มเลย
เอ้า
All missiles away.
อะไรของมัน
อยู่ข้างบนเพื่อนอยู่ข้างบนตรงอยู่ข้างบน ถ้าถ้าถ้า
มึงแผ่นดิ
Plant the spike.
แผ่นตรงนี้ ดูอื่นนะ แผ่นแผ่นด้วยแผ่นปิดไม่มิดไอ้ควาย
มันอะไรของมัน
ไอ้หันหน้าออกหันหน้าออกหันหน้าออก
One enemy remaining.
หันหน้าออกด้วยเพื่อนหันหน้าออก
สแกนมันจะ
ออกไปนอกไฟแล้ว
Spike planted.
หลัง
เออ
Flesh wound.
มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะไอ้เหี้ย
I'll walk it off.
ไม่มีแถบ กูตาย
เย้ไอ้รับแม่งเอาวะ
What's Oh shit, sorry.
ตีวะ
I,
ไกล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 
All missiles away.
เอาพี่ตายกูแดก
Los
เห็นไหมยิงด้วยสัตว์เห็นไหมกูบอกแล้ว
ไอ้ควาย
อย่างนี้กูบอก
เอาปืนดิ
Grenade is live.
กูตันให้กูตันให้ สมองก่อน
ไอ้เหี้ยสไปไอ้เหี้ย
ตอนนั้นไม่มีใครเก็บ
Nowhere to run!
ก็ไม่ใช่วัยรุ่นสไปซะด้วย
ไอสัตว์มีดไปไหนหมดวะ
Like I never left.
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งเปิด
Come on, let's go.
ไปยัง
This is how it ends.
อะไรวะนั่นอ่ะ
ใกล้มีนะ
Blocking sight.
ใกล้มีใกล้
Joke's over! You're dead!
หลังเข้าหลังเข้า
Nailed them.
ว้าวโอพีกูตกโอพี
หลังหมดเลย
โอ้ยหลังหมดเลยหลังหมดเลยหลังหมดเลย
ไปไปไปนู่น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 มันอะไรอยู่หลังหมดเลย
กูยิงกูยิงแจกกระสุนไปเยอะอยู่
ไอ้เหี้ยมึงตะโมกอะไรมึงเนี่ยไอ้เพลง
ไอ้น็อตดูดูดูนั่นดิทีทีป่ะ
One enemy remaining.
สวย
มึงว่ามันอยู่ในสโมกปะ
ตัวท้ายอยู่ข้างบนนี่อยู่ล่าสุดตรงนี้
Here.
All missiles away.
เฮียอะไรวะน่ะ
อะไรอะ
มันคือ
ตะคิวไงอยู่ไหนวะ
โว้ยเมาส์อย่าเบิ้ลสิ
I would apologize to them, but alas.
ไม่
เอาไม่ได้เดี๋ยวเฮียกระโดดไม่ถึงเมื่อกี้
Damn right we're crushing it.
มึงพวกมึงไปหลอกตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวกูไปเข้านี่
มีปะใครปะ
All missiles away.
Stay down.
สวย
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยไอสัตว์มันนั่งไอเหี้ย
แม่งนั่งยิงโคตรเหี้ยเลย
เหี้ยเศษดวงดีจัดเศษเต็มแล้วนะไอ้บอส
Last player standing. Spike down. Attacker spawn.
ตายตายโดนเย็ดตู
แฟด
เหี้ยมันก็
ไอ้เฮีย
อยู่มันก็หันมา
เอาใหม่เพื่อนเอาใหม่เอาใหม่เราเราจะมาเล่นหัวหมอกับไอ้พวกเหี้ยนี่ไม่ได้เว้ยเราต้องเล่นเหมือนมันเว้ย
Nah, bullets are quicker.
ก็คือเราต้องพุ่งเว้ยเราต้องซิ่งทำไมสไปร์อยู่ที่กู
Get out of my way.
ไอ้ควายเก่งเก่งมากไอ้อีดอก
All missiles away.
ดูตัวอ้อม
Enemy spotted. A.
Blocking sight.
มีมีข้างหลังนี่โอ้ยเหี้ยตัวนึง
Grenade is live.
รู้แล้วเดี๋ยว
ไปกี่ตัว
Spike planted. My ult is ready.
One enemy remaining.
ข้างบนข้างบน
บนบนไหนล่ะตายแล้วบน
มึงเข้าเวลามึงมึงเข้าเอกันเดี๋ยวกูดูข้างหลังให้ก็ได้คนมันอ้อม
เข้าหลังเข้าหลังเข้าหลัง
หลังเข้าหลังเข้าไอเพลงโดนยิงตายเป็นเกย์
กูหาปืนรอเลยอะ
กูยิงไม่โดนมันเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้
ข้างหลัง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 
ย ศูนย์นะยิงไม่โดน
มันอยู่ไหนวะ
คุยจะเอาคอนเทนต์ไอสัตว์เสือกได้คอนเทนเนอร์
โอ้ยแม่มึง
Twitchy here. Let's go already.
โอ้ย
ไม่มีแถบหลัง
มาแล้ว มาแล้ว
ไปไหม
แฟงแฟงไอ้เหี้ยแฟง ไอ้เหี้ยมันได้ปืนกูแล้วนะ
อย่าไปกลัวเว้ยคนไทย
เหี้ย หน้าไอ้เหี้ยนี่แม่งเดี๋ยวตาหน้ากูดักแฟง
มาแล้ว
เฮ้ยเชี่ย
Planted.
ข้างหลังแล้วไอ้เงี้ยแม่งอ้อมหลังมาตัวอ้อมหลังตลอด
Last player standing.
ออฟมาจากไหนวะ
ไอ้พวกที่นี่มันขี้แฟง
One enemy remaining.
สวยตัวท้ายออฟอยู่
เปลี่ยนปืนแล้วมั้ง
ไม่ได้ยินเสียงปืนเลยไหมเสียงปืนตกอะ
เฮ้ยอย่าโผล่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 
ออฟออฟเป็นมอส
น่าจะมาทางขวา
ปัง
ไอสัตว์ไม่เชื่อพวกกูเป็นไงล่ะไอ้เหี้ย
แม่งล้อหลอกจัดแม่งล้อหลอกไอ้เหี้ย
เป็นไงไม่เชื่อคำพูดพวกกูเป็นหนึ่งเดียวกับกล่องยูเรเนียมไม่ใช่ไอสัตว์ ไม่ใช่ยูเรเนียมปะวะ อ๋อไอสัตว์เลดี้ไนท์ไอ้เหี้ยเลดี้ไนท์
ยูเรเนียมคือเหี้ยอะไร
You know what we should do?
ไม่ไอ้ไอ้น็อตที่เรากากถึงขนาดนี้แล้วเหรอวะ
เออไอเหี้ยมันหมดยุคของเราจริงๆแล้วอะไอเหี้ย
ใกล้ๆกัน
อะไร
ไม่ไม่กูกูมีแผนละมานี่ดิมึงมึงขึ้นมาให้หมดเลยมึงขึ้นมาข้างบนอ่ะแล้วมึงก็รอพวกมันมาแฝง
Alright, muckers.
ยิงแม่งอ่ะ
Off we go.
โอ้ยจังไรแล้วเอาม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 า
มันมามันมาแน่นอนเว้ย
Here.
ตัวนี้ได้ตัวนี้
Enemy mid.
ยิงตัวเดียวยิงตัวเดียวพอยิงตัวเดียว
โคตรเจ็บอะแต่ไวเปอร์โคตรเจ็บ
Drop in a smoke.
smoke เลย smoke
อุ้ยมันยิงโดนกูได้ไงอ่ะมันวิ่งยิงโดนกูอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยไวเปอร์
Spike down. Attacker spawn.
My ult is ready. Refresh.
Last player standing. One enemy remaining.
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวไม่มันยิงไม่โดนหรอกเว้ย
เปิดทำไม
That's another day.
เพลงไอ้เหี้ย
Last round before the switch.
โอ้ในรูนี่จะมีปะ
All missiles away.
แม่งไม่ให้กูเช็คกันเลยไอ้เหี้ย อุ้ยไอ้เหี้ยโดนเฉยเลยสัตว์โอ้โหโดน
Spike down B.
Reloaded.
See ya. My ult's ready. I got the spike.
หลังเข้าใกล้
ไอ้เหี้ยบอลโคตรเหี้ยสแปมคิวจัด
What's this?
ยิงมอสปั๊มคิวยิงมอสปั๊มคิว อยู่ซ้ายหมดแล้วไอ้มอสแล้ว
One enemy remaining.
Here. There you are.
ไอ้เคยทำแฟน
ไอ้เพื่อนชอบแฟนเลย
Switching sides.
สัตว์เอ้ย
ไอ้สัตว์เลยกูใช้มิสไซล์ลูกเดียวไม่คุ้มเลยว่ะ เฮ้ยใครมันดันหลังกูเหี้ยเอ้ย
ไม่ไม่มีนะ
สแกนติดตามคน
เป็นมิด
โอ้ยเฮียเอ้ย Viper ดิ้ง
เจ็ดมิดเจ็ดมิดเจ็ดมิด
Viper เจ็ดแปดเพื่อน
Last player standing.
Excusez-moi.
Sheriff drop ข้างหน้ามึงอะ
ลงหมดลงหมด
Spike planted.
ไม่หมดใช่ป่ะ จะไปโดด เราก็ได้ยินเสียงแฟน
Missiles away.
Jett low Jett low
ไอ้เฮียกูไม่โดน
Crown.
คนกากเลย
ยิงโคตรมั่ว
เย้ย
Last player standing.
แม่มึงคอดควายมาเล่นเกมแท้
Spike planted.
ไอ้จีเจอชื่ออะไรนะ
ฮะ ทีสาม
ทีสาม
มาเซนนี่อีกแล้วเว้ย
ทำเลยทำเลยเดี๋ยวกูดู mid
มีมีมีเอ็มเอ็มเอ็ม
กูล่อนี้ไปหมดแล้ววะ
Locating targets.
ไม่โดนเลยเนี่ย
เอาอะไรวะ
ไม่รู้เพื่อน
Light munition.
ชื่อมอสเลย
โอ้ยสัตว์เลยเจ็ดมันออฟ
Last player.
ทำไมเรากากกันอย่างนี้วะเพื่อน
ไม่กล้าเราไม่กล้าไว้เราแค่แบบ เราไม่ได้ทำกันเฉย
กากก็พูดไอ้เหี้ยถึงวัยชรากูแล้วไอ้สัตว์
นั่นแหละเพื่อนนั่นแหละที่เขาเรียกว่ากากไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไฟก็ได้แล้วฝั่งไม่มี Sentinel แต่มึงอาจจะเจอพวก Viper ใช่ไหม
เจอไปเจอไปนี่ แม่งไอ้ที่นี่เหมือนมันรู้อ่ะมันยืนล็อกรอกูเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ย Viper มึงเวอร์เกิน Viper
ไอ้เหี้ยตลอดมาแม่งเอนตี้เอนตี้ตลอดแต่รอบนี้มันมาการแฟงเฉยเก็ตอะไรของมึง
เศษ low นะ low มากๆ ดิ้ง ดิ้งดองแดงอะ
ไอ้เหี้ย ป่วยโบบอปะวะ ปันปันใจเย็นปันอย่าลงปัน
My ult's ready.
เฮ้ย
ข้างบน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 
เจ็ดร้อยสี่ห้าเฮียน่าจะหิวแล้ว
Next. That one's dead.
บ้านเต็มจัดแต่บ้านซื้อเต็มจัด
ถอยเลยไหมถอยเลยไหม
One enemy remaining.
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ตาย
ลาก่อนออเปอเรเตอร์
smoke mid ว่ะ
All missiles away. Locating targets.
พ่อมึงเหรอไอ้สัตว์
เฮ้ยตัวเฮียเลยอ๋อ
Grounded.
เฮ้ยเหมือนมันจะเข้าไปแล้วนะ
รออะไรอะ
อุ้ยนั่นไงไอสัตว์มันเข้ามันเข้ามาตอนไหนวะไอเฮียมันอยู่ kitchen ไอไอน็อต Viper kitchen เป็นลงมาแล้ว
One enemy remaining.
Three.
ตัวท้าย kitchen
Outrun me. Reloading. This place is nice, but not nice enough to die in. Let's win and get out of here.
คมมากเลย
Gracias.
สตังค์หมดแล้ว
คุยค่าชม สองพันเก้าร้อย บาทมึงเอาให้ดีได้ไอ้เฮียเหี้ยแมลงสาบ
แต่แกมันกว้าง
แม่งกระโดดออกมายิงไอ้สัตว์ใช่เหรอ
Get out of my way.
ใช่จริงเหรอแรงนี้เหรอ
Joke's over! You're dead!
ไม่ใช่ เงี้ยยี่สิบจริงเหรอไอ้สัตว์กระโดดออกมายิงไอ้สัตว์ไม่ใช่หรอมั้ง
โอ้ไม่ใช่โอ้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่อยู่ดีมันก็คมมา
เอมันดีจังวะ
Target down.
อะไรวะเนี่ยอยู่ดีก็คม
เขาเขาให้เพจเมย์แม่งดีเว้ยเอไม่ได้
Night night.
วางหลังนะวางตัวหนึ่ง
กูเห็นใกล้แล้ว
Spike planted.
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
What's this?
One enemy remaining.
สวยเอ้ยพูดเลย
Last player standing.
หกเก้าหกเก้า
ยาวยาวกูยาวกูยาว
โคโนเฟครับ
โคตรจังไรอะ
ยาวยาว
Trust me, they will make mistakes.
ทำดีมากเอาออฟกูคืนมา
Take advantage.
เอาไปไอ้ที่กูไม่อยากเล่นหน่อยตัดปืนหัวคุยเนี่ย
ไอรอนแมนเกาปืน
ไอ้ติดแท็บแล้วติดแท็บแล้วติดแท็บแล้วไอ้เพจไม่ต้องตี
ถ้าถ้ามันเข้าแล้วบอกถ้ามันเข้าแล้วบอก
อ่าไม่ต้องพีแล้วไม่ต้องพีแล้วหรือไม่มึงก็ออกไปตายวิ่งมึงวิ่งไปตายข้างหน้าอย่างเงี้ยมันก็อันติไล่เลยไล่โซน
Back like I never left.
โอ้โหกูโดนอติเฮียเติร์ดไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
อะไรกันนะ
Spike down A.
กูกำลังจะวิ่งไปฆ่าแม่งเลย
ละเล่นกันละเล่นกันไอ้เหี้ยละเล่นกัน
I'm amped. Let's go. I got things to do.
เล่นกันโดนกูไล่กันไอ้เหี้ยไอ้ควายเหมือนมันเก่งมากไอ้สัตว์ไอ้พวกโปกระป๋อง
โปกระปอก
กระปอกไอ้เหี้ย
ไอ้พวกโปกระจอก
เฮียโปกระปอก
กระโปงบกระจอกเป็นกระปอก
เหี้ย
พวกกระดอหัก
เข้านู่นเหรอไปเสิร์ฟไปไปช่วยมัน
เฮ้ยมีมีตัวเข้ามีตัวเข้ามีตัว
Nowhere to run!
Spike down B.
ตอมมีนะ
อะไรก็ได้ใหญ่ลากมาทางกูอะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ไอ้มอสดูมีให้หน่อยดิกูดูคิทเช่นอยู่โดนวิ่ง
ไอ้สัตว์อยู่นี่
อุ้ยมันยิงโดนได้ไงวะไอ้เหี้ย
แหว
นั่นแหละตอนนั้นแหละสวยเพลง
มันพ่อเงินอยู่ไหนนะ
มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วไอ้น้องตายแล้ว
ไปเฟไอเพลงไปดูในซ้ายไป
พวกมันกลัวแล้วเว้ยพวกมันไปไหนไม่เป็นแล้วเว้ยพวกกระจอกพวกเนี้ย
กลัวข้างหลัง
เล็ก
อ่ะใช่ครับ
เล็กไปมึงเสียมึงเสียมุมล่างเว้ย
ถ้ามึงถ้าจริงๆอ่ะถ้ามึงจะ smoke ตรงนั้นนะมึง smoke ตรงนี้
แผน B แผน B
Spike planted.
แผน B จริงๆไม่เดโม
มึงใส่
Last player standing.
โอ้ไม่ได้โม่
Drop in a smoke.
smoke ตรง yellow ก็ได้นะปิด yellow ฝั่งหนึ่งอะ
เพื่อนไม่ได้เลยเพื่อน
ไอ้เพลงทำอะไรเนี่ย
เองเขาหน้าเพื่อนมึงควรลากเป้าลงได้แล้ว
ไอ้เพลงเราเล่นกันเราเล่นกันไอ้นี่นะเว้ยเราเล่นกันตีสองแล้วมึงจะตีสามปะเนี่ยไอ้เพลงนี่อะไรนี่
All missiles away.
Grounded.
เพื่อนระวังอุ้ยไอ้เหี้ยใช่เหรอวะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยยี่สิบไม่ใช่เหรอวะไอ้สัตว์ แม่งฟิกใส่หัว
เอาละเอาละ
ใช่ใช่คือมึงโง่เองเมื่อกี้เดินไป เดี๋ยวถ้ากูตายกูคุยแบบ อันนี้กูโง่
เออจับ
ใส่แล้วเพื่อน
เอาแล้ว
เพื่อน
เออใส่แล้วไอ้น็อต
เพราะว่าแบบ
Last player standing.
ไม่กลัวไม่กลัวคุยเลยเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
Remember, I hit them with explosives, then you go in.
Jett
แวะ
กูไดี smoke Jett ขวากูน่าจะ kitchen
Here.
กูโดนตรงนี้นะ
เฮ้ย plant B plant B plant B
ไปดิ
Spike planted.
เดี๋ยวเวลาเดินบีแล้ว
ระวัง kitchen นายน็อต
โอ้โหยี่เจ็ดมันขุ่นจังวะไอ้เหี้ย
Last player standing.
เรียบร้อย
ไม่มีใคร
ร้อยไป
เช่น
Get out of my way. Oops, my ult's ready.
ลองละลอยเฮียอะไรมันยาว
Blocking sight.
มีเตะไหม
เฮ้ยตัววะ
อินเดียหนังอินเดียหนังอินเดียหนังอินเดีย
กูจะตายไอ้เหี้ย
This should be simple enough. I flush them out, you finish them.
คุยแค่เดือนกว่าเองกูเลิกเล่นไปเนี่ย
เว้ย
หนังอินเดีย
กูเล่นอะไร
การวางเบียร์ช้าง
โอ๊ย
There they are.
ก็ไม่ได้แล้ว
All missiles away.
Spike down A.
อะไรวะนะ
One enemy remaining.
Drone going out.
อยู่ไหนวะ
อะ
บอกไอ้เช็คนั่นดิเหี้ย
ยิงได้ตั้งนานเหี้ยตั้งตัวยิงได้ไง
Match point.
We win this battle.
เฮ้ยแบตไฟแล้วเว้ยแบตไฟแล้วเว้ย
เอาจริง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 ตลกแม่ไม่ไม่เอาจริงนะตลกแม่มึงตายอะไรเงียบเลยเฮียไม่พูด
ตลกไม่มึงตายแบบเหี้ย
อ่าเฮียเตอร์ตลกไอเฮียเตอร์ตลกไอเตอร์ตายเฮีย
ไอ้เราเดี๋ยวอยู่เองกูเองกูเอง
This is gonna be fun.
เออแม่มึงไอ้เหี้ย
โอ้โห
Nowhere to run!
เข้ามาแล้วนะ
อื้อหือว้าว
ไม่บอก
Blocking sight.
All missiles away.
กูว่าแล้ว
อยู่ไหนอะ
No peeking.
Spike planted.
A.
บอม
Enemy spotted. A.
Refreshing.
One enemy remaining.
โอ้
ไอ้หมดไอ้หมดนะหมดนะไอ้หมดแล้วเพื่อนหมดแล้วหมดเลย
กูก็หา
This is how it ends.
Last player standing.
Like I never left.
You see, I can play by the book from time to time.
ทำไปทำเพื่อนไอ้เฮีย
Defenders win.
Nota.
Have one of these.
Oh, let's get some.
ไอ้เหี้ยแว่นไอ้สัตว์
อันนี้มึงด่าในเกมใช่ไหม
เออกูถ่ายในเกม
ไอ้ยี่บอลก็แว่น
น้ำแทบพุ่ง
เฮ้ยกูหยิบแล้วไอ้เหี้ยกูหยิบแล้วไอ้ตัดกูไปดอนแล้วกูหยิบแล้วไอ้เหี้ย หยิบหยิบตัด
ปัญญาอ่อนเอ้ย
พวกมึงแม่งปัญญาอ่อนเลยแบบ
ยังไงเล่นต่อไหมหรือว่า
<laughs>